ใครถ่ายถือเอาไปเลยเด้อ แล้วถ้าเกิดใครชนะก็จะได้นมโฟโมสนมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปกินซื้อๆเลย ให้น้องดิวถ่ายก่อนเลย น้องดิวถ่ายก่อนเลย ชื่อพักชื่อพัก
มะละกอครับ
บ่ถือครับ
น้องดิวบ่ถือต่อหลังแม่เลย
มะนาว
ถือครับ
เย่ได้แล้วนมโฟโมส
นมโฟโมสนมงัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ แคลเซียมสูง มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง
เย่
ขอทายว่า ถั่วฟักยาว
ถูกต้องครับ
ได้แล้วนมโฟโมสเขามีสารอาหารอื่นๆ และวิตามิน บี สิบสอง บี สอง ฟอสฟอรัสและไอโอดีน ที่มีในน้ำนมธรรมชาติอีกดาเด ตาน้องดิวเลย
พริก
ถูกต้องครับ
ได้แล้วน้ำนมคุณภาพคักขนาด
ชอบหลายหลาย
มะเขือเทศ
มีเด้อ
เย่เย่เย่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วว่าตาทำไมหายได้นมโฟโมสเหรอครับ
กระเพาะนมโฟโมสเป็นน้ำนมคุณภาพ ทางกระบวนการเลี้ยงโคนม และกระบวนการผลิตของโฟโมสใช้มาตรฐานจากประเทศเนเธอร์แลนด์ และมีการทดสอบคุณภาพน้ำนมกว่า หนึ่งร้อย รายการ เพื่อให้ได้นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มีมาตรฐานสูง
ปาดคือดีใช่ไหม
ก็พอดีแบบนี้เด้ แม่ถึงเอามาให้เด็กๆดื่มทุกวัน โฟโมสนมงัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แคลเซียมธรรมชาติสูง